สวัสดีครับ พบกันนะครับกับซีรีส์นับหนึ่งไปกับ Microsoft Azure พร้อมเคล็ดลับการสอบ AZ 900 ในซีรีส์ Microsoft Azure Fundamental AZ 900 นะครับใน 7 วันนั้นนะครับประกอบไปด้วย 4 EP นะครับได้แก่ EP ที่ 1 นะครับก็คือ Microsoft Azure Fundamental นะครับ EP ที่ 2 ก็คือตัวที่เป็น Core Service and Architecture Microsoft Azure นะครับ EP ที่ 3 ก็จะเป็นการดีไซน์นะครับ Azure Cloud Solution โดยใช้ Storage and Security นะครับ แล้วก็ EP ที่ 4 นะครับ จะพูดถึงตัว Azure Cost Management and Governance นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ EP ที่ 2 นะครับ ซึ่ง EP ที่ 2 นะครับ จะพูดถึงตัว Core Service and Architecture นะครับของ Microsoft Azure นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงตัว EP ที่ 2 กันนะครับ ก็คือเราจะมารู้จักบริการของตัวสถาปัตยกรรมนะครับ หลักการของตัว Microsoft Azure ว่ามีสถาปัตยกรรมอย่างไรได้บ้างนะครับผมขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อปิติจำปีทองนะครับ เรียกสั้นๆว่าฟี่นะครับ ปัจจุบันนะครับเป็น Microsoft MVP นะครับทางด้านสาขาตัว DevOps แล้วก็ตัว Python นะครับ แล้วก็เป็น Microsoft Certified Trainer นะครับ ซึ่งเป็นใบรับรองการสอนทางด้านสาย Microsoft นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นตัวแทนของ Community Leader นะครับของตัว MongoDB User Group นะครับ และยังคงเป็นผู้แต่งหนังสือนะครับ ตัวที่เป็น Implement CI/CD Using Azure Pipeline นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ต่างประเทศนะครับ ที่ชื่อว่า Packt Publisher แล้วก็มี cert ทางด้าน Microsoft นะครับอยู่มากกว่า 10 ใบนะครับผม เรียนคอร์สนี้นะครับแล้วได้อะไรบ้างนะครับแน่นอนครับถ้าเราเรียนคอร์สนี้นะครับเราจะมีความเข้าใจนะครับว่า Microsoft Azure คืออะไรสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับข้อที่2นะครับเราจะมีความเข้าใจว่าหลักการทำงานและประโยชน์นะครับของ Azure Service ประเภทที่เป็น Computing นะครับว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับอันที่3นะครับเราจะเข้าใจหลักการทำงานนะครับของบริการประเภทที่เป็น Azure Networking นะครับว่าคืออะไรนะครับแล้วก็มีการทำงานอย่างไรนะครับคอร์สนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับก็คือเหมาะกับนักพัฒนานะครับแล้วก็ผู้ดูแลระบบนะครับที่เริ่มทำงานเกี่ยวกับ Microsoft Azure นะครับอย่างที่ 2 ก็คือผู้บริหารหรือผู้จัดการที่ต้องการทำความเข้าใจความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Microsoft Azure นะครับข้อที่ 3 ก็คือผู้ที่ต้องการที่อยากจะเตรียมตัวสอบนะครับ Microsoft Azure นะครับเริ่มตั้งแต่ใบ Certificate ที่เป็นพื้นฐานก็คือ Microsoft Azure ที่เป็น AZ 900 นะครับแล้วก็เพื่อจะต่อยอดไปยัง AZ 104 นะครับหรือ 204 ต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผู้ที่มีความรู้ทั่วไปนะครับผมที่ต้องการอยากรู้นะครับเกี่ยวกับ Cloud Computing แล้วก็ Microsoft Azure นั่นเองนะครับโดยพื้นฐานที่ต้องมีนะครับคืออะไรบ้างนะครับแน่นอนครับควรจะผ่าน EP 1 นะครับเป็นการปูพื้นฐานว่า Cloud Computing คืออะไรนะครับ Microsoft Azure คืออะไรนะครับแล้วก็ควรจะมีความรู้พื้นฐานนะครับการอ่านนะครับของภาษาอังกฤษได้อยู่ในระดับที่อ่านได้นั่นเองนะครับ Course Overview นะครับของตัว EP 2 นะครับมีทั้งหมด 5 chapter นะครับก็คือ chapter ที่ 1 นะครับพูดถึงเรื่องของตัว Core Architecture นะครับของตัว Azure นะครับ chapter ที่ 2 นะครับพูดถึงเรื่อง Azure Compute Service นะครับ chapter ที่ 3 นะครับพูดถึงตัว Azure Networking Service นะครับ chapter ที่ 4 จะเป็น Workshop และก็ chapter ที่ 5 จะเป็น Conclusion and What's Next ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะไปสู่ chapter ที่ 1 กันนะครับ